แล้วอย่างทฤษฎีใช้กรรม ชาวพุทธเราไม่ได้เกิดมาใช้กรรมนะ ทฤษฎียอมจำนนกับกรรมเก่านะเป็นทฤษฎีของพวกนิครนพวกเชนอะไรพวกนั้น ชาวพุทธเราเกิดมาเพื่อทำกรรมใหม่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ลดละกิเลส เจริญกุศลไปนี่ทำกรรมใหม่ที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนศีลสมาธิปัญญามันบริบูรณ์ ท่านเคยถามพวกที่ทรมานร่างกาย ถามว่าทำไปเพื่ออะไรบอกเพื่อใช้กรรมเดี๋ยวกรรมหมดเราก็จะได้บรรลุละ ท่านถามว่าทำมานานอย่างบอกนานแล้ว ใช้กรรมไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ ใช้มาตั้งนานนะ แต่ใช้ไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เหลืออีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ท่านบอกไม่ได้เรื่องเลยนะอย่างเนี้ย มันประเภทงมงาย พวกเรา พวกทฤษฎีกรรมเก่านะ ใช้กรรมเก่าตามหาเจ้ากรรมนายเวร ตะเวนไปขอขมาอะไรนะไม่ใช่ชาวพุทธหรอกนะ ทฤษฎีนี้เพี้ยนอย่างแรงๆเลย ชาวพุทธเราทำกรรมใหม่ที่ดี กรรมใหม่ที่ดีมันเป็นไงอ่ะ เราพัฒนาศีลสมาธิปัญญาของตัวเองให้มาบาปอกุศลละเสีย ความชั่วทั้งหลายอย่าทำ อย่าไปผิดศีลห้า แล้วก็สร้างคุณงามความดี มีสติฝึกสติให้ดีแล้วศีลสมาธิปัญญามันจะพัฒนาขึ้นมา สติสำคัญนะ ขาดสติก็ขาดศีลขาดสติก็ขาดสมาธิขาดสติก็ขาดปัญญา ทำทานแล้วต้องทำให้เป็น ทำทานแล้วสนอง กิเลสตัวเอง แทนที่ทำแล้วจะลดละความเห็นแก่ตัว กลับทำด้วยความเห็นแก่ตัวอย่างเราไป ปล่อยวัวปล่อยควายอะไรเงี้ย ช่วยชีวิตสัตว์อะไรเงี้ย ก็ดี แต่พอกิเลสแฝง เราเสียเงินซื้อวัวซื้อควายไปปล่อย ให้ชีวิต แล้วเราก็ตั้งความปรารถนานะขอให้เราแข็งแรงให้เราร่ำรวยอะไรเงี้ย อันนี้ทำเพื่อจะเอาแล้วนะ การทำบุญทำทานนั้นกลายเป็นการลงทุนทางธุรกิจ หวังผลกำไร พยายามสืบ ว่าพระองค์ไหนครูบาอาจารย์องค์ไหนดี น่าจะเป็นพระอรหันต์อะไรเงี้ยเราก็รีบไปทำบุญด้วย แต่เราจะได้บุญเยอะๆนะ อันนี้เป็นการลงทุนทางธุรกิจ ไม่ได้ตรง วัตถุประสงค์ที่แท้จริง ของการทำทานแบบพระพุทธศาสนา ทำทานอย่างพุทธศาสนานะทำเพื่อลดละความเห็นแก่ตัว ทำเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้อื่นสงเคราะห์สัตว์อื่น ไม่ได้ทำเพื่อเราจะได้ดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ส่วนที่เราจะได้ดีขึ้นมานะ มันดีเพราะกรรมของเราเอง อย่างเราทำทาน ให้ชีวิตเป็นทานอะไรเงี้ยด้วยความ บริสุทธิ์ใจนะ ผลออกมามันก็ดี ดีเพราะว่าจิตใจของเราดี
วิธีดูจิตให้เกิดปัญญา รู้โดยไม่มีอคติคือรู้ด้วยความเป็นกลาง จิตตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลาง ก็เห็นสภาวะทั้งหลายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เราเป็นคนดู เหมือนเรายืนอยู่บนบกเห็นอะไรต่ออะไรไหลผ่านน้ำมา ไหลตามแม่น้ำมาเราไม่โดดลงไปในน้ำ เป็นคนดูเฉยๆไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้าย จะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นั่นคือการเจริญปัญญา พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2564